สวัสดีครับ วันนี้พามาดูต้นฝรั่งที่เพลี้ยอ่อน ดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับ ว่าจะมีลักษณะแบบไหน ตามภาพที่ท่านเห็นเลยนะครับ อันนี้เป็นเพลี้ยอ่อนนะครับ ที่ดูดกินน้ำเลี้ยงจากต้นฝรั่งอันนี้เป็นฝรั่งหงจนเสือที่ผมปลูกไว้ตามคันนาครับ ก็ตามที่ภาพที่เห็นเลยนะครับว่า เพลี้ยอ่อนที่มาดูดกินน้ำเลี้ยงนี่ทำให้ต้นฝรั่งนั้นดูโทรมใบ ใบไม่สวยใบหงิกงอ แล้วก็มีลักษณะแคระแกร็นต้นไม่โตนะครับ อันนี้เป็นผลมาจากกรณีของเพลี้ยอ่อนที่ดูดกินน้ำเลี้ยงบริเวณยอดด้านบนของฝรั่งนะครับทำให้น้ำเลี้ยงต่างๆ ไม่สามารถที่จะไปเลี้ยงยอดเลี้ยงกิ่งได้อย่างเพียงพอจึงเป็นผลให้ต้นฝรั่งนั้น ต้นดูแคระแกร็นแล้วก็โทรมนะครับ อันนี้เป็นเพลี้ยอ่อนนะครับ เห็นแบบนี้ก็คือเพลี้ยอ่อนนะครับ เพลี้ยอ่อนนี้จะมีวิธีการกำจัดที่ง่ายพอสมควรนะครับ เพราะว่าตามที่ผมได้ทำในหลาย ๆ คลิปว่ามดคือพาหะที่ทำให้เพลี้ยอ่อนเดินทางจากต้นทางสู่ปลายทางก็คืออาจจะมาจากดินอาจจะมาจากส่วนต่างๆของพืชมาสู่ต้นพืช มาสู่ยอดอ่อนของต้นฝรั่งของเรานะครับทำให้เพลี้ยอ่อนนั้นดูดกินน้ำเลี้ยงของต้นฝรั่งเราทำให้ฝรั่งของเรานั้น มีลักษณะต้นแคระแกร็นไม่ค่อยโตนะครับ ตามภาพที่ท่านเห็นเลยครับ วิธีการกำจัดเพลี้ยอ่อนก็ง่ายๆนะครับ บางท่านก็ใช้วิธีการตัดแล้วก็นำไปเผาทิ้ง หรือไม่บางท่านก็ใช้วิธีการกำจัดมดก่อน แล้วก็ทำการกำจัดเพลี้ยอ่อนทีหลังนะครับ เป็นวิธีการที่ทำง่ายๆนะครับ ก็คืออย่างแรกที่ท่านควรคำนึงถึงก็คือในการกำจัดมดนะครับ เพราะว่ามดนี้จะเป็นพาหะในการที่จะนำเพลี้ยอ่อนไปสู่ส่วนต่างๆของต้นฝรั่งของเราดังนั้น ท่านใดที่กำจัดมดก่อนเนี่ยก็จะก็จะเห็นว่าเมื่อไม่มีมดเพลี้ยอ่อนก็ไม่สามารถที่จะขยายตัวได้ ดังนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือกำจัดมด ถ้าหากว่าท่านใดที่รีบร้อนก็สามารถที่จะกำจัดมดพร้อมกับเพลี้ยไปด้วยกันก็ได้นะครับ ส่วนผสมต่างๆที่ผมจะแนะนำก็มีหลายสูตร แต่สูตรที่ผมจะแนะนำก็คือในสูตรของน้ำส้มสายชูบวกกับซันไลหรือว่าผงซักฟอกนะครับ สูตรนี้ผมจะใช้ในกรณีที่เพลี้ยอ่อนเยอะๆนี่วิธีการนี้ทำให้การกำจัดเพลี้ยอ่อนนี่ทำได้ง่ายขึ้น แต่ก่อนผมใช้ซันไลเพียงอย่างเดียวนี่ก็กำจัดได้ดีนะครับ แต่ว่าวิธีการกำจัดโดยใช้น้ำส้มสายชูผสมเข้าไปด้วยนี่จะกำจัดเพลี้ยอ่อนได้ดีแล้วก็เห็นผลเร็วมากกว่าที่เราใช้ในเรื่องของน้ำยาล้างจานอย่างเดียวครับ ในกรณีที่เราใช้นะครับ เราจะใช้น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะ บวกกับซันไลหนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ในการที่เราจะใช้ในการฉีดพ่น โดยในการผสมนะครับ เราก็ผสมตัวน้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะ บวกกับซันไลหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผสมกับน้ำหนึ่งลิตร ถ้าท่านดูแล้วว่าผสมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ดูแล้วว่าสารอาจจะมีความเข้มข้นเกิน ท่านก็เพิ่มน้ำเป็นสองลิตรได้นะครับ กรณีที่ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะก็คือน้ำส้มสายชูบวกกับน้ำยาล้างจานอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ เป็นวิธีการที่ผมใช้ในช่วงของหน้าฝนเนื่องจากว่าหน้าฝนนั้นแดดไม่ค่อยจัดนะครับ จึงผสม สารที่มีความเข้มข้นในระดับหนึ่งครับแต่ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวหรือว่าช่วงหน้าร้อนท่านก็สามารถที่จะลดปริมาณได้เช่นน้ำส้มสายชู ครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็สไลด์แล้วก็น้ำยาล้างจานครึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้ ผสมกับน้ำหนึ่งลิตรแบบนี้ท่านก็สามารถที่จะลดปริมาณได้ก็จะทำให้ ต้นฝรั่งของเรานั้นไม่ได้รับผลกระทบมากนักอันนี้เป็นส่วนผสมตามที่ผมเล่ามาเลยนะครับส่วนผสมนั้นก็สามารถที่จะปรับได้ตามความเหมาะสมนะครับแต่โดยพื้นฐานก็คือ น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็สไลด์หนึ่งช้อนโต๊ะผสมกับน้ำหนึ่งลิตรนะครับเราก็สามารถที่จะ ใช้แล้วก็ฉีดพ่นได้เลยนะครับแต่ท่านใดที่ คิดว่ามันเข้มข้นเกินไปก็สามารถที่จะเพิ่มปริมาณน้ำในการผสมได้เป็นสองลิตรสามลิตรตามความเหมาะสมเลยนะครับซึ่งอัตราส่วนนี้ผมก็บอกก่อนนะครับว่าไม่มีอัตราที่ตายตัวแล้วแต่ตามชนิดพืชที่ท่าน จะใช้งานนะครับโดยฝรั่งของผมนี่ก็จะใช้ประมาณนี้ครับเพราะว่าจะฉีด บางๆไม่ต้องฉีดหนานะครับเพราะว่าส่วนผสมนี้ก็สามารถที่จะ กำจัดเพลี้ยอ่อนได้เป็นอย่างดีแล้วก็ในอีกทางหนึ่งก็คือสามารถที่จะไล่มดไปด้วยนะครับในน้ำส้มสายชูแล้วก็น้ำยาล้างจานที่ผมใช้อยู่ครับเมื่อเราผสมกันเรียบร้อยแล้วนะครับในการฉีดพ่นท่านสามารถที่จะนำไปฉีดได้เลยนะครับแต่ผมแนะนำว่าให้ไปฉีดในช่วงของช่วงเช้าเพราะว่าถ้าฉีดในช่วงเช้าก็จะทำให้สามารถที่จะทำลายเพลี้ยอ่อนได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าถ้าฉีดในช่วงเย็นเพลี้ยอ่อนอาจจะไม่ตายนะครับเนื่องจากว่าพอฉีดเสร็จก็ค่ำพอดีนะครับทำให้แสงอาทิตย์นั้นไม่มีแล้วดังนั้นในเรื่องนี้นะครับผมแนะนำว่าให้ฉีดในช่วงเช้าประมาณสักสองโมงสามโมงขึ้นไปนะครับในการฉีดแต่ว่าผมไม่แนะนำให้ฉีดในช่วงของที่มีแดดจัดนะครับเช่นว่าประมาณห้าโมงเที่ยงหรือบ่ายโมงบ่ายสองนี่ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าช่วงนั้นในพื้นที่ไหนที่มีแดดจัดนี่ก็อาจจะทำให้ยอดฝรั่งของเราไหม้ได้นะครับแนะนำให้ฉีดในช่วงเช้าจะเป็นการดีที่สุดนะครับสำหรับสูตรผสมนี้ก็ก็มีหลายรูปแบบนะครับบางท่านก็ใช้น้ำส้มควันไม้เข้าไปด้วยอันนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้แต่สำหรับผมก็ใช้วิธีการพื้นพื้นผสมสารสองตัวที่สามารถหาได้ในพื้นบ้านของเราเช่นน้ำส้มสายชูก็ขวดละประมาณสิบสี่บาทนะครับแต่ก็ใช้ได้หลายครั้งครับในการฉีด แล้วก็น้ำยาล้างจานที่เรามีอยู่ในครัวหรือมีขายทั่วไปนี่เราก็สามารถที่จะหาได้ง่ายครับ สารสองตัวนี้จะทำให้กำจัดเพลี้ยอ่อนได้เป็นอย่างดีแล้วและอีกทางหนึ่งก็คือน้ำส้มสายชูก็จะไล่มดได้เป็นอย่างดีหรือไม่ถ้า โดนมดเยอะๆเนี่ยจนมดเปียกนี่ก็จะทำให้มดตายได้นะครับ ก็ผมก็จะฉีดแบบนี้ครับเวลาที่ผมฉีดก็จะฉีดไปเรื่อยๆแบบนี้เวลาฉีดก็ฉีดใต้ใบนะครับเพราะว่าเพลี้ยอ่อนที่เขาดูดกินน้ำเลี้ยงเนี่ยเขาจะอยู่ใต้ใบก็ฉีดใต้ใบแบบนี้ครับทำให้ใบของฝรั่งที่เพลี้ยอ่อนดูดกินน้ำเลี้ยงนั้นโดนน้ำที่ผสมสารสองตัวที่เราฉีดพ่นนั้น ได้อย่างทั่วถึงนะครับทำให้เพลี้ยอ่อนที่เวลา โดนน้ำตัวนี้ฉีดพ่นแล้วพอโดนแดดก็จะทำให้เขานั้นซึ่งผิวของเพลี้ยอ่อนนี้จะเป็นผิวที่ มันแล้วก็มีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดนี่เวลาที่เราฉีดตัวนี้พอผิวเขาถูกแดดผิวก็จะตึงพอผิวตึงผิวเขาก็จะแตกแล้วก็แห้งแล้วก็ตายในที่สุดครับ ครับอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับในการที่นำมาฝากพี่น้องเกษตรกรในวันนี้ในการที่ ในเรื่องของการกำจัดเพลี้ยอ่อนนะครับเป็นสูตรพื้นบ้านที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับสูตรนี้อาจจะใช้ในการป้องกันแล้วก็กำจัดได้ในระยะหนึ่งเราก็ฉีดบ่อยๆนะครับเวลาที่เราเดินในสวนใน พื้นที่ปลูกฝรั่งของเรานี่เราก็สังเกตนะครับว่ามีเพลี้ยอ่อนมีมดขึ้นหรือไม่ถ้ามีเพลี้ยอ่อนมดขึ้นนี่ก็สามารถที่จะใช้สูตรนี้ได้ถ้าท่านยังไม่อยากฉีดท่านก็สามารถที่จะหาสารต่างๆมาใช้ในการกำจัดมดก่อนก็ได้นะครับเพราะว่า มดนี้เป็นตัวนำเพลี้ยอ่อนไปสู่ส่วนต่างๆของต้นฝรั่งของเราทำให้ เวลาที่เกิดการระบาดจะเห็นมดอยู่ในส่วนต่างๆของ ต้นไม้ของเราเป็นอย่างมากครับ จะเห็นมดนี่คอยวิ่งวนอยู่บริเวณที่มีเพลี้ยไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งนี่มดพวกนี้จะเป็นตัวนำพาเพลี้ยในการที่จะขึ้นยอดฝรั่งหรือยอดอ่อนของต้นไม้ชนิดอื่นๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ